สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซี ดูดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 เดือนแห่งความรัก ชาวราศีกุมภ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีลักษณะชอบความอิสระ มีความละเอียดอ่อนในการกระทำสิ่งใดๆ แล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบ มีสัญชาตญาณที่ดี ไพ่ชุดแรก Queen of Swords 8 ถ้วย Wheel of Fortune ในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ปี 68 นี้ ชาวราศีกุมภ์ก็นับว่าเป็นช่วงชีวิตที่ยังดี อยู่เพราะว่าคุณได้ไพ่ Queen of Swords ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งมัน บ่งบอกว่าคุณจะอยู่ในสภาวะที่สามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามไพ่ Queen of Swords บ่งชี้ไปในทิศทางที่คนที่มีความใจร้อน มีความก้าวร้าวดุดันพอสมควร ดังนั้นคุณคงต้องระมัดระวังในการที่จะแสดงออกหรือตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณได้ไพ่8ถ้วยในตำแหน่งที่2ก็บอกว่าคุณก็น่าจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ค้างคาในจิตใจคุณออกไปได้เป็นอย่างดี เพราะว่ารูปในไพ่ก็จะเป็นคนที่เดินหนีออกไปจากกองถ้วยที่มีทั้งตั้งอยู่แล้วก็ล้มลงไป ได้ไพ่ Wheel of Fortune ในตำแหน่งที่ 3 ซึ่งก็เหมือนกับบ่งบอกว่าช่วงเวลาดีๆของคุณได้เวียนเข้ามาสู่ตัวคุณแล้ว คุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในสายงานและในครอบครัว อาจจะทำงานเข้าหูเข้าตาได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และในอีกทางหนึ่งคุณก็อาจจะได้รับโชคลาภจากคนที่มีอายุมากกว่าคุณ ชุดที่ 2 The Lover ให้9ถ้วย 3เหรียญ คุณจะมีความสุขความเข้าใจอันดีกับคนที่อยู่ในครอบครัวของคุณ ทั้งคู่ครองคนรักหรือว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องที่อยู่ร่วมครอบครัวกับคุณ ในอีกทางหนึ่งคนที่เป็นคนโสด คุณก็มีสิทธิ์ที่จะพบคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นคู่ครองคนรักได้คุณได้ไพ่9ถ้วยในตำแหน่งที่ 5 มันก็เหมือนจะบ่งบอกว่า คุณก็ยังไม่ค่อยจะสบายอกสบายใจในความคิดของคุณมากนัก เพราะว่าคุณอาจจะมีปัญหาเดิมๆที่มันยังคิดไม่ตก แต่ก็ การที่คุณได้ไพ่8ถ้วยในตำแหน่งที่2มันก็เหมือนกับจะช่วยบ่งบอกว่าคุณก็จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีคุณได้ไพ่3เหรียญในตำแหน่งที่6มันก็สะท้อนว่าการเงินการทองของคุณในช่วงนี้มันก็จะมีการหมุนเวียนเข้ามา คนที่อาจจะติดขัดอยู่ก็จะเริ่มขยับขยายได้ ชุดที่3 The Hangman The Devil 5 ดาบ ในช่วง ครึ่งหลังกุมภาคุณก็คงจะ มีจิตใจที่ปั่นป่วนวูบวูบวาบเพราะว่าคุณได้ไพ่ The Devil ซึ่งมันเป็นพลังแห่งสิ่งเร้นลับที่จะเข้ามาครอบงำตัวคุณไพ่ก็ได้เตือนว่าคุณต้องมีสติแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำแก้ไขปัญหาไปทีละเปราะเพราะว่าการได้ไพ่แฮงแมนในตำแหน่งที่7ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะ คลี่คลายไปได้ด้วยการใช้ความสงบสติปัญญาของคุณเองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่คุณได้ ไพ่5ดาบในตำแหน่งที่9มันก็เหมือนกับเสริมขึ้นมาว่าคุณต้องทำอะไรด้วยตัวคุณเองเป็นหลักเพราะว่าไพ่5ดาบในภาพก็จะเป็นคนที่เขาทิ้งดาบทิ้งไปแล้วก็มีคนยืนถือดาบจะสู้อยู่คนเดียว มันก็เหมือนกับการที่ว่าคุณจะไปพึ่งพาใครในระยะนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก ตำแหน่งที่10ไพ่10ไม้เท้า ก็เป็นเรื่องที่ให้ใจฟูขึ้นมาบ้างว่าคุณจะ ประสบความสำเร็จมีความมั่นคงในการงานที่คุณทุ่มเททำไป งานการก็ เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าที่จะต่อสู้ ภาพรวมชาวราศีกุมภ์ครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ 68 คุณก็จะประสบความสำเร็จในการงานต่างๆของคุณเป็นอย่างดีเพราะว่าคุณได้ทั้งไพ่ Queen of Swords ตำแหน่งที่ 1 คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ตำแหน่งที่ 3 แล้วก็ไพ่10ไม้เท้าในตำแหน่งที่ 10 ซึ่งก็ประกอบกันขึ้นว่าคุณจะมีทิศทางในการ ใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการงานเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามไพ่ก็ติงๆเอาไว้ว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องการคิดการอ่านของตัวคุณเองและคุณก็อย่าไปเชื่อหรือว่าหลงงมงายในบางเรื่องมากซะจนเกินไป คุณต้องทำอะไรต่างๆด้วยสติปัญญาความรอบคอบแล้วก็การตัดสินใจของตัวคุณเอง การที่จะไปหวังพึ่งพาใครระยะนี้มันก็เป็นเรื่องที่ยากมาก คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภอยู่บ้างแต่ก็อาจจะไม่ใช่เป็นโชคที่ใหญ่มากนัก การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งใดที่เราจะเลือกเชื่อเลือกถือ ก็ขอให้ลองพิจารณาตึกตองดูว่าสิ่งเหล่านั้นจะก่อให้เกิดความดีงามหรือว่าสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเราได้หรือไม่อย่างไร การดูดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีก็เปรียบเสมือนการวางแผนการดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงเวลาของเรา โดยสิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากไพ่ก็นำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดความสุขความเจริญ สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมาให้เราระมัดระวัง เราก็ลองไต่ตองดูว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะก่อให้เกิดผลด้านลบแก่ตัวเราอย่างไร ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเสีย คนเราแต่ละคนก็สั่งสมบุญกุศล และทานบารมีมาแตกต่างกัน และนอกจากนี้เราก็ยังมีเคราะห์กรรมหรือเวรกรรมที่เราได้สั่งสมมาแต่ชาติภพก่อน ตลอดจนถึงสิ่งที่เราทำในชาติภพนี้ ซึ่งก็ล้วนแต่จะหมุนเวียนเข้ามาแสดงผลกระทบต่อตัวเรา ถ้าบุญกุศลแสดงผลมากกว่า เราก็จะมีความสุขความสบายใจมีความรุ่งเรือง แต่ยามใดที่บุญกุศลลดลง และเวรกรรมกลับมาแสดงผลมากกว่า เราก็จะประสบความเดือดเนื้อร้อนใจ บางท่านก็ประสบอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ อย่างไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เป็นการสั่งสมบุญบารมีและทานบารมี เพื่อในยามที่เคราะห์กรรมเข้ามาสู่ตัวเรา สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยปัดเป่าช่วยทุเลาเบาบางปัญหาจากเคราะห์กรรมลงไป ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในห้วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยตลอดจนการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเกิดเป็นลางดีหรือลางร้าย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่สนใจจะศึกษาพระคาถา เดิมๆหรือว่าการทำนายฝัน ต่างๆก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆที่ทางช่องได้ลงเอาไว้ และในช่วงปี 2568 นี้ ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขความเจริญบังเกิดโชคลาภกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ